สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันเป็นประจำทุกวันกับช่องยกระดับจิตวิญญาณคลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจ ที่ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ของเราทุกๆคนได้เห็นการทำงานของขั้นตอนช่างที่ทำในเรื่องของพระพุทธรูปที่ผมจะนำไปถวายวัดนะครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วการพ่นสีทองคำ ชั้นที่สามก่อนที่จะพ่นสีทองทั้งหมดนะผมก็ได้ทำคลิปให้ท่านได้เห็นขั้นตอนการทำตั้งแต่ตอนแรกเลยจนมาถึงขั้นสุดท้ายสีที่ใช้เป็นสีที่ใช้สำหรับทำรถยนต์เป็นสีที่แพงที่สุดมีคุณภาพสูงที่สุดแล้วก่อนที่จะมาพ่นสีทองนั้นเราก็ผ่านกระบวนการต่างๆมากมายตามแบบวิชาของช่างเขาซึ่งจะทำให้สีนั้นเกิดความตึงความเงางามความเรียบตึงของผิวงาน ตอนนี้ก็มาถึงขั้นสุดท้าย ก็ พูดไปคุยไปก็ให้ท่านได้ยินด้วยต้องขออภัยเครื่องปั๊มลมนั้นทำงานก็จะมีเสียงเข้ามารบกวนบ้างนะครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วย ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ร่วมการสร้างพระพุทธปฏิมากรหน้าตักยี่สิบนิ้วในครั้งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากทำสีเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมีการแต่งตามุกใหม่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสัก สี่ถึงห้า วันนะครับในการแต่งตามุกใหม่ทั้งหมด ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างโอนเงินเข้ามานั้นผมก็นำมาสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นับเป็นกุศลร่วมกันมีอานิสงส์สูงเหมือนกันไม่ว่าท่านจะร่วมสร้างมาหนึ่งสลึงหนึ่งบาทสองบาทเท่าไรก็แล้วแต่จำนวนเงินนั้นไม่ได้เป็นเครื่องบ่งบอกว่าอานิสงส์มากหรือน้อยกำลังใจของเราเท่านั้นที่เป็นเครื่องบ่งบอกนะครับส่วนท่านที่โอนมาเท่าไรก็แล้วแต่ผมเต็มใจยินดีและต้องขอกราบอนุโมทนากับทุกคนด้วยและทุกการร่วมสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ผมได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อท่านพญายมราชทุกคนทุกท่านทั้งเอ่ยนามหรือไม่เอ่ยนามจะเป็นดวงจิต ท่านใดก็แล้วแต่ขอท่านพญายมราชเป็นสักขีพยานในการร่วมสร้างพระพุทธรูปหน้าตักหนึ่งศอกกว่าองค์นี้กับผม เมื่อสำเร็จรูปแล้วนะครับผมจะให้ท่านดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่ ผมมองด้วยตาเปล่าในระยะขนาดนี้มองเข้าไปนี่สีผ่องมาก คล้ายๆกับทองคำแต่เวลาผ่านกล้องมาแล้วผมไม่ทราบว่าจะออกเป็นแบบไหน อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ ครับอันนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ผมคัดตั้งแต่ช่าง วัสดุทุกอย่างทุกชิ้น เพื่อให้เกิดความสวยงามจับใจพวกเรามากที่สุดเห็นแล้วมีความชื่นใจครับเกิดปิติมาก เสียงผมต้องตะโกนพูดต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเครื่องปั๊มลมทำงาน วันนี้ผมไม่ได้ออกไปถ่ายทำด้านนอก ผมต้องอยู่กับช่างอยู่กับพระพุทธรูปองค์นี้มีความชื่นใจมากเดี๋ยวผมขอเข้ามาใกล้ๆกล้องนิดหนึ่งครับ หลังจากเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยผมก็จะบันทึกให้ท่านได้ชมด้วย และตอนที่ถวายพระผมก็จะบันทึกด้วยหลังจากทำสีนี้เสร็จแล้วต้อง ขอเวลาอีกสักหลายวันหน่อยครับในการแต่งตามุกนะครับเราต้องการทำให้มีความสวยงามสมบูรณ์ที่สุดให้สมกับเป็นครูใหญ่ของพวกเราคือองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพูดแล้วผมเกิดปิติครับอันนี้ขนลุกจริงๆครับแล้วก็ชื่นใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ของเราทุกท่านเลยที่ มีใจร่วมสร้างกับผม หากผมสามารถเห็นวิมานของท่านได้ก็คงจะปรากฏแล้วบนสวรรค์บนพรหมหรือบนพระนิพพานขึ้นอยู่กับกำลังใจของแต่ละท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั้นย่อมขึ้นอยู่กับความสามัคคีความมีใจอันบริสุทธิ์ที่มีจิตเจตนาร่วมกัน คลิปนี้เราก็ เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถือเป็นคลิปเฉพาะกิจที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นในการทำพระแต่ละขั้นตอนหลังจากผมพูดจบแล้วผมจะให้ท่านดูนะครับตั้งแต่เช้าที่ผมพยายามบันทึกแต่ละขั้นตอนก็ความตั้งใจของทุกท่านก็บรรลุผลในค่ำวันนี้อย่างแน่นอนและก็จะทำตามุกขององค์พระพุทธนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เห็นกระบวนการขั้นตอนในการทำงานของช่างซึ่ง เราได้ใช้ช่างพิเศษนะครับถ้าเราไปจ้างข้างนอกเนี่ยเราจะเสียงบประมาณมันมากผมก็จะพยายามทำ ตามงบประมาณที่พอหาได้กับที่ท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้ร่วมสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ออกมาหน้าตักศอกกว่าหรือหน้าตักยี่สิบนิ้วตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการที่ล้างผิว เป่าผิวแต่งผิวแล้วต้องมีการขัดผิวนะครับแล้วก็ถึงจะรองพื้นและพ่นด้วยสีทองคำครับซึ่งเป็นสีคุณภาพเกรดดี คาดว่างบประมาณก็คงจะพอสมควรแต่ว่าก็พยายามคุมไม่ให้เกินเลยมากจนเกินไปก็คือทำตามกำลังที่ทำได้แต่ผมเน้นโฟกัสไปที่ผลงานที่ออกมาจะต้องมีคุณภาพเมื่อผู้ใดที่ได้เห็นได้กราบไหว้แล้วจิตก็จะจับในองค์พระ สีจะสว่างเป็นสีทองคำสว่างสะท้อนแสงนะครับเป็นสีทองคำนะครับไม่ใช่ทองบอลธรรมดาหรือไม่ใช่สีเหลืองธรรมดาเพราะเนื้อนี้เป็นเนื้อทองเหลือง ถ้าเกิดเนื้อทองเหลืองปล่อยทิ้งไว้ตามอายุเขา สามปีห้าปีผิวจะกลับคล้ำดำ แต่ถ้าเราทำสีทองคำลงไปนี้จะอยู่ตลอดอายุของพระ ครับคุณภาพการทำงานก็เหมือนกับการทำสีรถซึ่งต้องเน้นคุณภาพมากจะมีอะไรย่นนิดนึงไม่ได้จะมีเม็ดทรายมาตรงหรือเม็ดโลหะมาตรงนิดนึงก็ไม่ได้คือผมจะดูแลการทำงานของช่างทุกขั้นตอนแล้วจะมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นทุกกระบวนการขั้นตอนท่านใดที่อยากจะร่วมสร้างก็ยังคงร่วมได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูเป็นขั้นตอนครับ ตอนนี้ทางช่างเขาก็เริ่มทำงานเป็นครั้งแรกครับทำสะอาดองค์พระทั้งหมดก่อนแล้วจึงจะมาปัดผิวอีกที คือหลายขั้นตอนครับการทำผิวทองคำมันไม่เหมือนกับการเอาสีมาพ่นธรรมดาเหมือนร้านทั่วไป นี่ก็เป็นกระบวนการ พ่นรองพื้นครับเพื่อดูผิวงานด้วยว่าตรงไหนมีจุดตำหนิที่จะต้องแก้ไขอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นวิธีการของทางช่างเขานะครับ อันนี้หลังจากเราลงรองพื้นแล้วก็ต้องมาขัดน้ำอีกทีหนึ่ง เหมือนกับการทำสีรถยนต์ครับผิวจะตึงเนียนละเอียด อย่างนี้เรียกขัดน้ำนะครับขัดน้ำใช้กระดาษทรายเบอร์พันสอง ก่อนที่จะลงสีทองคำจริงได้เราก็ต้องผ่านกระบวนการตั้งแต่ล้างองค์พระขัดผิวพระ พ่นรองพื้นแล้วมาขัดรองพื้นอีกทีหนึ่ง แล้วจึงจะลงสีจริงได้ ซึ่งเป็นสี ทองคำไม่ใช่สีเหลืองบอลธรรมดาครับ ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านและขออนุโมทนาทุกท่านที่ได้ร่วมมา ขอท่านพญายมราชเป็นพยานให้กับทุกๆท่านด้วยครับสาธุ หลังจากช่างได้ขัดน้ำแล้วด้วยกระดาษทรายเบอร์พันสอง ก็เอามา ไล่ไอน้ำทั้งหมด ทุกซอกทุกมุมต้องไม่มีไอน้ำครับ การพ่นด้วยสีทองคำก็จะ มีการจับแน่นและไม่มีการหลุด ต่อจากขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการพ่น สีทองคำ และจะมีการตกแต่งพระเนตรท่านใหม่ครับเป็นพระเนตรมุกของเดิมนั้น อุบัติเหตุเกิดชำรุดหลุดไปซีกหนึ่งจะต้องมีการ ซ่อมใหม่ให้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ได้จัดหาเปลือกหอยมุกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นการปิดตาก่อนนะครับนี่เป็นการปิดตาก่อนไม่ให้สีเข้าไป เปื้อนเลอะที่ดวงตา แล้วจึงจะทำการพ่น เขาเรียกว่าเป็นการสาดสีนะครับ รอบนี้เป็นสีทองชั้นที่สองครับ คือสีที่ใช้พ่นนี่ไม่ใช่สีเหลืองธรรมดา ไม่ใช่สีทองบอลธรรมดาแต่เป็นสีทองคำนะครับ ก็ราคาของสีทองคำนี่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงแต่ก็ ชื่นใจครับเมื่อเสร็จงานแล้ว เราเลือกใช้คุณภาพทั้งหมด กาพ่นก็เป็น กาพ่นสำหรับทำสีรถยนต์โดยเฉพาะ จะให้ความละเอียดของเม็ดสีที่เป็นละอองออกมาจับจะมีความเนียนแน่น ทำงานด้วยลมครับจะมีปั๊มลมตัวหนึ่ง ปั๊มลมไฟฟ้า อันนี้เป็นกาแอร์บัตร ใช้ในการพ่น ซึ่งค่อนข้างจะพิถีพิถันทุกขั้นตอนครับเพื่อให้ออกมา ชื่นใจที่สุด ให้สมกับเป็นพระพุทธปฏิมากร ปั๊มลมอาจจะดังนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ผมขออนุญาตอ่านรายชื่อท่านผู้ที่ร่วมสร้างพระพุทธรูป ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงล่าสุดเย็นวันนี้ครับ ท่านแรกคุณทรงเดชเหลืองวิไลห้าร้อยบาท ท่านที่สองคุณนิสาชนกาบไซแก้วสามสิบบาทท่านที่สามคุณสมศักดิ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ถ้าท่านใดที่มีรายชื่อขาดตกบกพร่องประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็พยายามรวบรวมมาตามที่มีการส่งไลน์มาให้แต่ถ้าบางท่านที่ไม่ได้ส่งไลน์มาผมก็พยายามดูยอดที่เข้ามานำมาอ่านแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันก็ขอร่วมอนุโมทนากับทุกท่านด้วยถึงแม้จะเป็นคนสร้างเองก็ตามทุกท่านที่ได้ร่วมมาก็เปรียบเสมือนเป็นผู้สร้างร่วมกันกับผมเช่นกัน ผมขออาราธนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์รวมถึงท่านพญายมราชได้โปรดจงเป็นสักขีพยานให้กับทุกๆท่านทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ร่วมสร้างพระพุทธรูปในครั้งนี้